สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะฮะรายการที่นำประสบการณ์ใหม่ๆมาให้คุณได้รับชมกันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับเกม Counter Side นะฮะ เรามาทำให้ดูกันว่าวันนี้ เราจะมาพิสูจน์ให้ดูกันว่าน้อง Esterosa นะฮะยังไม่ได้ตายไปจาก PVP นะครับผม ผมจะ ใครที่บอกว่า RIP น้องเนี่ยน้องตก meta ไปแล้วเนี่ย <coughs> ผมอยากมาให้ดู ทีมของผมที่ปั้นก่อนนะครับผม เนี่ยเราจะนำ Esterosa เข้ามาร่วมทีมนะฮะแล้วบอกเลยว่านางก็ยังเป็นแกนหลักของทีมอยู่เช่นกันนะครับมันก็ยังเล่นได้มันก็เล่นได้นะ เราไปชมกันนะครับผมว่าที่สู้มาเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยแล้วก็ ดูจาก record เอานะครับ ก็จะมีแพ้บ้างก็คือชนะ2แพ้1ชนะ2แพ้1ประมาณนี้นะฮะอันนี้ win รัวๆนะครับ ก็เริ่มเท่าที่มันพอดูได้นะ อย่างอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทีมของผมก็จะมีนี่ มีน้องริยูมินะฮะ Esterosa น้องโล่ snipe 2ตัวแล้วก็คิว support 3ตัวนะครับเราเน้น ให้น้องเนี่ยทั้งสองแท้งของเราทั้งสองคนเนี่ยยืนหน้านะฮะแล้วก็ทยอยลง damage แล้วก็ heal ลงไปซับไม่ให้น้องตายไวเกินไปนะครับผมเพราะว่าตอนแรกผมลงแบบน้องริยูมิน้องโล่แล้วก็รถถังอันหนึ่งผมรู้สึกว่า ยังไง4ดาวมันก็สู้5ดาวไม่ได้5-6ดาวเนี่ยไม่ได้จริงๆนะฮะในเรื่องของแท้งเรายอมเสีย cost ที่เยอะกว่าเพื่อที่แบบเราจะได้เวลา มากกว่าเพราะแบบบางทีลงน้องโล่กับรถถังไปเนี่ยมันตายไวเกินนะฮะ มันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เราไปดูกันนะฮะยานผมก็จะเป็นยานสเตลล่าเนาะ แต่ จริงๆก็ เด็กสุพีเรียมันก็โกงแหละแม่งรวบได้อะไรได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีตัว heal 3ตัวนี้เนี่ยแถวหลังเราจะตายไวมากแถวหน้าเราก็ ลำบากนะครับถ้าแถวหลังเราตาย โอเคไปดูกัน นะฮะ ด้วยความถึกของ Esterosa ที่มันไม่ลดลงไปเนี่ยผมก็เลยดึงมันมาใช้นะแล้วมันก็ใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับตอนแรกผมก็จะลง รีมิปกติเนาะ ลง damage 2ตัว เอามาแทงหน้าตัวหนึ่ง แทงเพิ่มนะครับเพราะว่า เป็นตัวช่วยแบบผลักไปด้านแนวด้านหลังเนาะ แม้ว่าน้องโล่มันจะตายแล้วเนี่ยมันแม่งตายไวมากผมกัดฟันอดทนเก็บเกรดเพื่อลง Esterosa นะฮะแล้วดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ พอลง Esterosa ปุ๊บเนี่ยเราพยายามลง heal นะ ตัวไหนก็ได้ที่ลงไปช่วย heal น้องริยูมิเนี่ยพอริยูมิหายไปครึ่งหลอดใช่ไหม เราก็ ออกมาเสริมทัพนะครับเพราะ Esterosa แม่งกระเด้งไปข้างหลังเนี่ยโอ้สบายแล้วใครเอาตัว snipe ลงมาข้างหลังเนี่ยเจ็บนะครับเจ็บ นะแล้วแถวหน้าเราก็ยัง มีน้องริยูมิ ช่วยกันอยู่นะฮะนี่มีน้องแฝดด้วยนะแต่เจอระเบิดไปก็ น่าจะไม่รอดนะครับผมโอเค เห็นไหมระหว่างที่เขาวุ่นวายกับ ข้างหน้าแถวหลัง Esterosa ผมกำลังตีอย่างเมามันเลยครับ แม่งทะลุไปได้ยังไงวะ เนี่ยลง ฮายามิลงมาโดนฟาดทีเดียวตุ้มนอน นะครับประมาณนี้จะไปดูเกมต่อไปกัน เห็นไหมว่าไอ้ริยูมิกับ Esterosa ผมไม่ได้ตายเลยนะผมส่งเบยแค่น้องโล่ตัวเดียว นะครับ มาดูกันต่อ โอเคเมื่อกี้นี้ไปแล้วเนาะต่อไปอันนี้ ยานเรียบร้อยนะยานลำนี้ก็ เจ็บอยู่เหมือนกันนะ ก็มี ชื่ออะไรนะ จูชิยุนด้วยไม่ค่อยชอบเลยมีตัวนี้ด้วยมาล้วงแถวหลังเพราะจูชิยุนเหมือนกัน ชื่อแม่งเหมือนกันเลยนี่หว่า อ่ะ ก็คือมันจะมาคอยล้วงแถวหลังผมก็คือ2ตัวนี้ซึ่งถ้าเราไม่มีตัวซับมาเติมเลือดเนี่ยให้เนี่ยตายแน่นอนนะฮะ ที่ผมเอามา3ฮิวเลยเพื่อที่จะได้ ทำให้ Esterosa กับริยูมิยืนไหวให้มากที่สุดนะครับ ลงริยูมิปุ๊บลงสไนต่อ ลงน้องโลกเพราะว่า Esterosa เรายังไม่ขึ้นมือนะไม่ปอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาตัวไหนลงไปแทงแทนได้ก่อนก็ใส่ไปแล้วเรากัดฟันครับกัดฟันสู้ครับ เติมเกจให้ครบ5นะครับ พอเติมเกจครบ5เราลง Esterosa ไปนะฮะ แล้วเราอย่าลืม skill ยานนะครับผมช่วยได้เยอะนะฮะ อันเนี้ยดูเหมือนแบบเฮ้ยจะไม่ไหวละเราลงตัวฮิวไปช่วยฮิวนะฮะแม้ว่ารียูมิผมยังอยู่ ทั้ง2ตัวเนี่ยตัวแท้งผม2ตัวผมยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยEsterosa ที่ลงมาช่วยรับ damage จากทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันช่วยน้องรียูมิไว้ได้เยอะเลยนะครับแล้วเราก็ทยอยลง damage ใหม่รอทยอยลง ฮิวใหม่นะฮะ <coughs> ที่นักสือก็ช่วยได้เยอะนะครับ ว่านางมีแบบ buff ลด damage ที่ได้รับแล้วก็ น้อง จำชื่อไม่ได้ น้องผมขาวตัวสายฮิวนี้อีกคนหนึ่งก็ลงมาเพิ่มเกราะแล้วก็ damage ที่ได้รับน้อยลงนะฮะ ทีนี้เนี่ยเมื่อแถวหน้าเราไม่แตกเนี่ย ก็ตีไปนะครับ เท่านี้ ก็น่าจะได้ละเราไม่ต้อง รีบลงตัวฮิวมากดังนั้นเราเน้นแถวหน้ากับ damage แถวหลังให้แน่นก่อนแล้วก็ ทยอยลงฮิวไปเรื่อยๆนะครับ3ตัวเนาะ หรือไม่งั้นคุณจะลงแบบ balance ก็ได้นะครับแบบว่าหน้า1 damage หลัง1แล้วก็อันนี้ดูฮิวดิ damage หลัง1แล้วก็ ฮิวตรงกลางตัวหนึ่งนะครับทำมาดูเกมที่แพ้กันบ้างว่าทำไมถึงแพ้นะฮะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอาจจะลงผิดหรืออะไรบางอย่างมียูเด้อะไรเงี้ยมีเอลิซาเบธเงี้ยก็ค่อนข้างลำบากกับแถวหลังเราอยู่บ้างนะครับ ก็จะเป็น เหตุที่ทำให้แพ้ก็ได้ไปดูกันครับ อาจจะเป็นเพราะผมคิดว่าแบบ น้องหลินเชียนลงมาผมก็เลย ประมาทนะลง2ตัวนี้ไปพร้อมกันก่อนแต่จริงๆมันก็ช่วยได้นะเป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกัน แต่เพราะผมไม่รู้ไงว่าเขามีตัวที่แบบ ล้วงหลังได้อะ มันก็เลยแบบค่อนข้างลำบากหน่อยนะฮะ อย่างเงี้ย ไม่ลงมาไม่ทันนะพวกตัวยืนชนให้ทั้งหลายแล้วก็ damage หมู่เขาแรงมาก สู้ไม่ทันนะครับ ก็เลยทำให้แถวหน้าแตกเพราะเนี่ยพอแถวหน้าเราแตกเราก็จะแพ้ แล้วลงผิดด้วย <laughs> ลงผิดตัวด้วยนะฮะจริงๆต้องกัดฟันลง Esterosa นะก็อาจจะยังยื้อไว้อยู่ได้นะครับ แต่ น้อง หัวม่วงเนี่ยยืนได้นานจริงดูดิ ยืนได้เกือบ10 วิอะ แต่ก็ ทนพลังประชาไม่ไหวนะ มันแรงเกินไปตอนนั้นผมยังสู้กับยานลำนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ คือ damage มันหนักไง เอาไม่ลงนะ จริงๆมันต้องเป็นแบบค่อยๆปล่อยน้องริยูมิหัวม่วงไปก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยตาม Esterosa ไปลงตัวขั้นตักตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ตาม Esterosa ไปนะฮะ เพื่อว่าที่แบบ น้องจะได้ล่อน้องริยูมิจะได้ล่อ skill ของตัวอื่นให้หมดออกไปก่อน พอเมื่อกี้ตัวนี้แพ้ไปใช่ไหม เราก็มาสู้กับคนนี้ใหม่เขาใช้ Esterosa เหมือนกันมีน้องโรลี่ลอยด้วย ยังเหนื่อยอ่ะ มาดูกันนะครับ เนี่ยมีน้องหัวม่วง Esterosa ขึ้นมือก็ค่อนข้างปอกนะลงไปเลยโพโพ ตัวนี้ก็ทำให้ความแม่นยำน้อยลงเนาะ แล้วก็ลง damage ต่อนะครับข้างหลังเขาก็มี ไควอง <laughs> ไม่ใช่ไควอง น้องอีกโลกหนึ่งของไควอง ไม่เป็นไรเราดูของเราดีกว่า เนี่ยเห็นไหมว่าแถวหน้าเรายังยืนได้อยู่แล้วเราลงตัวฮิวไปแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างดีนะฮะแต่ Esterosa เราจะตายละเราก็ เดี๋ยวผมว่าผมต้องลงไอ้น้องโล่นี่ไปก่อนเพราะว่า น้อง ริยูมิเรากำลังจะตายเนาะ เราต้องยืนแถวหน้าไว้ให้ได้ก่อนแล้วเราก็ พอน้องหัวม่วงกลับมาเราก็ลงต่อ นะครับ เนี่ยพอมีทีมฮิวปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะ <laughs> ถึงแม้จะโดนฟาดทีเดียวนอนก็ตามนะ อ่ะ ก็อันนี้กัดฟันรอ Esterosa นะครับเพราะว่าแถวหน้าเรายังพอยืนได้อยู่ นะฮะ พอแถวหน้าเราเติมขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราแถวหลังเราก็ไม่ลำบากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวหน้าต้องแน่นไว้ก่อนนะฮะแถวหน้าแตกเมื่อไหร่ก็แตกกันหมดเมื่อนั้นนะครับ โอ้โหเนี่ยเป็นไง Esterosa ฟันโพะเดียวนอนไปหมดเลย ผมใส่ เลือด2แล้วก็ damage มั้ง ตีแรง2นะฮะให้ Esterosa เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างตีแรงมาก ครับ อาจจะดูลำบากหน่อยเดี๋ยวเอาไอ้นั่นออกดีกว่าเอาสั่นออกนะ นี่ก็แบบตียื้อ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 กันสุดๆอ่ะ คือน้องโรลีก็เก่งนะจริง มันน่าใช้มากเลยอ่ะน้องร้องไห้เลย มันต้องแต่ว่าต้องตั้งเป็น leader นะ cost จะได้ cost แค่1นะมันจะได้ลงเยอะเยอะๆบ่อยๆนะ เดี๋ยวผมเอาสั่นออกก่อนเนาะ กราฟิก camera shake normal นั่น โอเค มาดูกันต่อ นะครับ เห็นไหมว่า Esterosa เรายังเล่นได้มีคนใช้ตัวนี้ด้วยไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะ ชนะ2แพ้1ก็ไม่แย่นะโอกาสชนะ 60% เลยนะฮะ แต่ช่วงจังหวะชนะรัวๆมันไม่มี record แล้ว นี่ผมลงไอ้นี่ก่อนหัวม่วงกับ ตัว main 1ตัวแล้วก็น้องโล่ไปดันหน้าเขาให้ถอยกลับไป1ตัวนะครับเพราะว่า Esterosa ยังไม่ขึ้นมือยังไม่ปอกอาจจะพอเราลงเซตนี้ครบเสร็จแล้วเนี่ยเรากัดฟันรอลง Esterosa นะครับ คอส5ก็ตามแต่น้องถึกมาก โพโพ นะครับแล้วพอน้องหัวม่วงเราจะตายเนี่ยเขาก็จะกลับขึ้นมือเราอีกรอบนึงแล้วเราสามารถดึงขึ้นมาใหม่ได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าดูทรงแล้วยังรอดเนี่ยเราก็ลงเป็นตัวคิวไปแทนนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอ แถวหลังเลือดเราน้อยเนี่ยก็ลง ตัวฮิวมาช่วยแถวหลังนะครับเพราะเราค่อนข้าง แน่ใจว่าเขาจะต้องมีตัวล้วงแถวหลังเราบ้างนะ เนี่ย Esterosa ผมดู ยังยืนยงคงกระพันไม่ไปไหน แม้ยังโหด แต่เพื่อนๆที่แบบ แต้มสูงกว่ามากๆก็อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ยังพยายามไต่อยู่แต่ไม่ได้เล่นเยอะนะ มาดูตาที่แพ้กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าแพ้ได้ยังไงเนาะ ว่าแพ้เพราะเนี่ยแหละ <laughs> แต่อีกครั้งหนึ่งก็ชนะอยู่นะเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงแพ้และทำไมเราถึงชนะนะครับ ผมชอบกดเจอคนซ้ำเนาะ มันก็ดีนะให้เราได้แก้มือนะครับที่ผมแพ้เนี่ยเพราะอะไรเราไปดูกัน ลงตัวนี้ก่อนลง damage ต่อ แล้วก็ลง damage ต่อจริงต้องลงตัว แทงหนึ่งตาม concept เลยนะฮะ แต่เขามีใครว่องไงมันลำบากตรงนี้แหละ แล้วเขาก็ลงน้องแฝดมาแถวหน้าเรายืนจะไม่ไหวแล้วนี้ผมกัดฟันรอลงไอ้โทรซ่าเนาะ ฮะ อาจจะเป็นให้แพ้อาจจะเป็นเพราะว่า ตัว damage เรายืนใกล้แถวหน้าเยอะไปนะครับ มันไม่ควรเนาะแต่เห็นไหม Esterosa ผมยืนได้นานมากอะจนกระทั่งไอ้เนี่ยมา แล้วเป็นเพราะ ulti ของไอ้ ยาเล็กสุภริตแม่งโกงมาก แม่งรวบมาให้แบบ แถวหลังมันได้ยิงได้อะซึ่งแบบพอเราไม่ได้เติมตังค์ถือว่า เราก็เหมือนกับค่อนข้างเสียเปรียบเล็กน้อยนะ แต่พอแถวหน้าผมร่วงหมดแล้วแถวหลังตอนที่โดนดูดมามันก็แบบ รับไม่ไหวแล้วถูกไหมเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้มีฮิวไม่ได้มีอะไรขึ้นมาช่วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เอาไม่ลงนะครับ เนี่ยพอทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าไอ้เขามีตัวพวก ตัวล้วงตัวเด็กตัวอะไรเงี้ยเราก็หาวิธี รับมือนะถ้าเราเจออีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็น่าจะแพ้แล้ว ตามระเบียบนะฮะ ถ้าเขาโถมได้เราก็แย่เหมือนกัน การ comeback มันยากนะ เพราะว่าคอร์สเราที่ลงแบบทีละตัวเนี่ยแบบมันไม่พออ่ะมันต้องดองให้ครบ10อ่ะซึ่งแบบยานเราแตกก่อนนะ โอเคไม่เป็นไรมันก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้างเนาะ โอเค ครั้งนี้แพ้นะครับ จะดู damage ที่ได้รับนะ เนี่ยอย่างเยอะ นี่เขาก็ฮิวแรงนี่นะเราไม่ค่อยได้ฮิวเลยเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงให้สมดุลเนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นนะฮะ อ่ะมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเอาผมแก้เกมยังไงถึงชนะมาได้นะครับ เมื่อกี้ผมลงน้องหัวม่วงแล้วก็ลง ตัวฮิวตัว damage ไปใช่ไหมทีนี้เนี่ยผมยัดเลย ต้องเปลี่ยนคือถ้าเราเจอคนเดิมเราอย่าเล่นแนวเดิมเราต้องเปลี่ยนแนวแล้วเห็นไหมว่าผมวาง แถวหลังผมอะค่อนข้างห่างออกไปนะฮะ เพื่อที่จะได้แบบไม่ให้โดนรัศมีของ skill อีกฟากนะครับ เนี่ย Esterosa ผมก็ยังถึก คนอยู่เหมือนเดิมนะฮะพอลงพวกนี้ครบแล้วเนี่ยผมลง น้องนานาฮาระนะครับเพื่อมาฮิว แล้วตรงหัวม่วงใกล้ตายเนี่ยผมก็พร้อมที่จะลงต่อละแล้วทีนี้เนี่ยเห็นไหมเราไม่ได้โดนดูดไปรวบตรงกลางให้เขายิงง่ายๆละ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ ถือว่า มีการปรับปรุงนะฮะ นี่เห็นไหม น้อง ริวมิก็ยังยืนได้อยู่นี่ผมกัดฟันรอลง Esterosa นะ แต่เพราะว่าแนวหลังเรายังมั่นคงได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันก็คือการที่ ยานเขามีการรวบขึ้นมาแล้วมันทำให้ เราลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางเวลาปุ้งเวลาวางเวลาอะไรเนี่ยก็ ระวังระวัง อยู่ศูนย์กลางเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับ ที่แพ้เมื่อกี้เขาว่าวางไม่ดีนะ นี่มันโกงมากเลยมีโล่เอยมีรวบเอยอะไรเงี้ย ดู Esterosa ดู Esterosa ผมดีแบบยืนแบบ แล้วไงใครแคร์อะไรเงี้ยถึงจะเป็น sniper อ๋อ sniper ยิงไม่เข้าอยู่แล้วช่วงนี้ sniper เยอะนะฮะ ไม่ใช่สิ Esterosa ผมเป็น striker sniper ต้องยิงเข้า อ่ะคุยได้แล้วว่า Esterosa ผมเนี่ย ยืนรับ damage sniper ได้อย่างชิวๆ nuke ลงว่ะ เนี่ย nuke ลงแต่ไม่ตายนะครับ แล้วก็ฮิวกลับขึ้นมาได้ทันเนาะ โอ้ เพราะฉะนั้นตัวฮิวเป็นตัวอะไรที่จำเป็นนะฮะไม่ใช่ว่าแบบ โถมอย่างเดียวก็ไม่ดีนะ เราต้อง balance ทีมในการลงนะฮะ แต่สำคัญสุดก็แถวหน้าครับห้ามแตกก่อน นี่เราได้ลงระเบิดบ้างนะครับ ก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะ โอ้ ไอตัวซ่ายังอยู่ ริวมิยังอยู่ ทีนี้ผมลงครบทีมแล้วทีนี้พอลงครบทีมแล้วเราทำอะไรเราก็ดูว่าตัวไหนที่ใกล้ตายเนี่ยเราลงซ้ำได้นะฮะเป็นการรีเลือดให้น้อง นะครับ เดือดมากเกมนี้ แต่แถวหลังตายหมดแล้วเมื่อกี้ เขาลงทูชิยุนมานะครับโป๊ะเนี่ย มันแบบแม่งซีซีด้วยแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างแรงด้วยนะ โอเคเอาเลยไปอีกหนึ่งลูก ส่งฮอนคูไปฮอนคูใครมาก่อนฮอนคูเรามาก่อนนะฮะ โพ เนี่ยถึงบอกถ้าไม่มีตัวฮิวนะมันอยู่ไม่ได้จริง อย่างนี้เราชนะนะครับถึงแม้จะไม่ใช่แบบว่าชนะด้วยการแบบถล่มทลายแต่ก็ ลดเลือดเขาได้มากกว่า ถือว่าโอเค อย่างที่พี่โดม บอกว่ามีโทโต้บอกว่าชนะแค่หนึ่งเสี้ยววิหรือเป็นไมล์ก็ชนะก็คือชนะนะฮะ <laughs> โมไปเรื่อยจะสนใจจะใส่ใจมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้ตาสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ยุทธวิธีเดิมนะฮะลงหัวม่วง ลง Esterosa เพราะว่ามัน ไม่ป๊อกนะหมายถึงว่าป๊อกหมายถึงมี snipe 2ตัวลงพร้อมๆกัน ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมายุ่งกับแถวหน้าเราเราเว้นระยะห่างหน่อยนะ โอ้ เพื่อที่จะไม่ให้แบบ skill เนี่ยมันต้องไม่มากระแทก ข้างหลังเราเนี่ยเขาลงซีเวียผิดนะเขาต้องรวบก่อนเราค่อยลงซีเวียนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยแถวหน้าเราเลือดน้อยละถูกไหมเราก็ลงฮิวมาบ้าง ลงฮิวมาละหนึ่งตัว ลง น้องโล่เพิ่มนะครับเพื่อที่จะได้ เพิ่มเสริมแท้งไปก่อนระหว่างที่เกียรเรา cooldown เนาะเราก็ลงหัวม่วงต่อทีนี้เนี่ยพอฟอร์มทีมครบแล้วเราก็ลงซีเวีย ไม่ใช่ซีเวีย เอเวอรีนต่อนะครับ เป็นตัวฮิวตัวสุดท้ายเนาะ นุกมาเนี่ยข้างหลังไม่รอดแน่นอนนะ โอ้ ยยังรอดว่ะ Esterosa ผมเลือด น้อยนิด แต่ก็ยังยืนอยู่ได้นะครับ จากการฮิว ก็ สรุปนะครับน้องก็ยัง Esterosa ก็ยังเล่นได้นะฮะ แถมเล่นดีด้วยนะบางคนแบบคิดไม่ถึงอะอย่างเขาไม่ได้เตรียมการมารอเจอ Esterosa เนี่ยไม่มีเสี่ยวหลินมายิงเนี่ยโอ้โหสบาย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ไม่มีเอาคนที่มีก่อนคนที่มีก็อย่าเพิ่งไปริบน้องเพราะน้องยังเล่นได้นะครับเก่งด้วย แล้วก็ใครที่ไม่มี ก็เตรียมเคาน์เตอร์เอาไว้ให้ดีนะครับผม น้องยังใช้ได้อยู่นะ โอเควันนี้ก็ขอไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเราเจอกันครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปมาใหม่นะครับสวัสดีครับ